ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับบ่มีหยังหลายพี่น้องเลยกินอาหารอีสานบ้านๆเฮาครับปิ้งกระปูแล้วก็ป่นปลาดุก
ปิ้งกะปูนาพี่น้อง
แกมผัก สีลายๆเนี่ยครับ นี่ของแท้เฮาเป็นผักสะเดายอดคมๆบ่หรือว่าผักสะเดาหวานแม่เนาะ
เบอร์เบิ่งกล่องแหน่
เบิ่งกระปูตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยปิ้ง
เฮ้ยไม่ยัง
จองหน้ากามใหญ่นี่
ปูนาตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยบอกกันตองกันตอง
กินเลยมาสิคำเลยเร็วๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระปูเฮาสิตกแล้วเบิ่งเดี๋ยวเอาให้
เอาลงมือครับมื้อนี้มายามมื้อค่ำ มายามค่ำยามมืด
มันตายอ่ะบ้อง
มีผัก คะผักสุภาพเนี่ยพี่น้อง
มีผักแก้มหลายๆพี่น้อง
ลวก ผักลวกพี่น้องผักกาดดอครับนี่
นี่
มาเด้อครับแซ่บๆหมกถั่วพูหนึ่งคาโอ้ยบอกเลยก็เข้าหอนๆมา
หนึ่งคาพี่น้องหนึ่งคา หนาวหนาวพี่น้อง
โอ้ยเข้าใหม่
หนาวแห้ง
เอาเด้อระเบิดเด้อ กดดำสิลงมือเลยได้
ทั้งหนาวทั้งร้อน
ถึงหนาวทั้งหอนหมายความว่าอะไรไม่นก
อันอากาศหนาวแต่เขาหนาวร้อนนี่นะ เบอร์พวกนี้
ป่นปลาดุกหน้าใส่แมงดา หอม
แซ่บแห้งพี่น้อง
แกะยังมาเซ็ตเลยกัน
หมักงูเหี่ยวพี่น้อง
กระปูใหญ่ พี่น้อง
แกมันนะพี่น้องมึงเลย แกมัน
สิมันอยู่บ่
มัน
เฮ้ยมีแต่เนื้อ
กับกระดองอ่ะพี่น้อง เบื่อไปจำกระดองมันอ่ะพี่น้อง
หนาขาวๆเลย
บ่ได้เอาเกลือมาคุยเนาะ
ก็เจ้าห้วยมาแล้วเนี่ย
นั่นบ่พี่น้อง เอาน้ำก่อนนะ
นี่ เคยกินบ่พี่น้องจำอองกระปู
จำอองกระปู มันเหลืองๆครับ
นัว
โอ้ทุนะ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ขาวๆนี่ครับบ่แม่นไข่มันเด้พี่น้องเอ้ย
ไข่กระปูอ่ะ
มันครับ นี่ เขาเน็กลงไปครับสูตรแซ่บสูตรนัวบ้านเฮา พอดำเชื่อว่าทุกคนเคยกินครับมันปู
ถ้าเบื่อบ่ได้กินป่นปลานำเสียใจนำเด้อ
มันทั้ง สูตรแซ่บเลย
อันนี้ขึ้นอ่ะ
เอาจำให้
ระเบิดก็ได้กินป่น
มันจะลวกผักหลายๆพี่น้องน่ะ นี่หน่อไม้ก็มีพี่น้อง
หน่อไม้ต้มก็มี อีสานบ้านๆเฮากินแนวนี้แหละพี่น้อง กินผักกินมีครับ ตุ้ย
กินกระปูจำกระปู นกอยากจำกระปู อากาศมีไงเนี่ย
เป็นไงพอดำ
อำลำ
แซ่บบ่
พี่น้องสิว่าแล้วมันหยังนอกพอดำคืออำลำแนวสันคมครับ
ขมอำลำป่นก็แซ่บๆพี่น้อง
มึงอะ
ว่าแหละ หวานเป็นลมขมเป็นยาพุ่นนะเอา โอ้พุ่นนะ ตุ้ย
นี่
ระเบิดหอมอยู่บ่
นี่พี่น้อง
หอมมัน หอมหยังก็ลืมละ
หอมป่นปลา
หอมแมงดา
แมงดาอยู่ไส ฮะ ใกล้ๆ นาเฮา
คนน้อยก็ฮู้จักแนวแซ่บแนวนัวเนาะ
ถ้ามันได้เกลือห้วยอีกรอบหนึ่งแฮงแซ่บพี่น้อง
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
จ้ำอ่องปูครับ
ป่นปลา
น้ำที่แรก เป็นตาคัก
กะปูแม่อย่างดี สะพอนมัน
พระรามคือบ่กินกาบมัน ดูดเอาเจ็บเด้
กาบใหญ่แฮง
นก นกเขากาบใหญ่
แบบ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้
ปิ้งถ่านมันหอมนะครับ ปิ้งกะปูยามนี้
โอ้โห พระรามเบิ่งที่นี่
อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวแม่ นี่พี่น้องเขาเอิ้นตัวแม่ อ้วนๆ เลย
นี่ เออ
ป๊าด ติโถพี่น้องพุ้นน่ะ
วิธีสังเกตเพิ่นว่า
เจ็บ เจ็บ
ตัวผู้ครับ วางนี่สิน้อย นี่ เอิ้นว่าตัวผู้ครับ น้อย
นี่ อันนี้กาบมันสิใหญ่บ่
ตัวแม่ แม่น ตัวผู้กาบใหญ่
ตัวแม่มันสิกาบน้อย
นี่ ต้มหน่อไม้พร้อมนี่
เออ
แซ่บแฮง
อุ้ย จนว่าหยังคือใหญ่แท้ อันนี้มันใหญ่นี่
หน่อข่าพี่น้อง
ระเบิดบ่มาคุณน่ะ
แม่น
แม่นแล้วอะ
กันแถมมาหนึ่งชุด เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับ
ข้าวคำใหญ่พี่น้อง นี่
ข้าวใหม่หอมๆ ครับ อันนี้ดอกผักครับ
ตอนเอิ้นมาบ่อยากมาเด้ เพิ่นว่าบ่อยากกินป่นปลาเพิ่นว่า มันหาได้กินแล้วเด้
มันก็แซ่บแล้วเนาะ
ดอกผัก คุยเอาเบิดปลาพะนำเลย
เอาโลด แซ่บๆ ครับ
อันนี้ก็ตัวเมียบ่
คำแบบนี้
อันนี้ตัวเมีย
คำครับ
ตัวเมียแม่นบ่ เอาแน่
เอาเลย
อุ้ย กระปูดีแหละ เอาตัวเมียกันไงแม่นก บอกกัน
ขาแม่นกไปเบิดล่ะ
เผ็ดอยู่
เอาเข้าจ้ำ
หน่อข่าก็อ่อนๆพี่น้อง
มายามมื้อแลงแซ่บแฮง
คำใหญ่เกิน เอาจ้ำ จักหน่อยแล้วก็สิถามหาน้ำซอสแล้วครับ
ผักขาก็มีพี่น้อง
ม้วนเข้าไปแม่นก
มัดแล้วก็ผัก
หมากถั่วพูก็ลวกเลยแม่นก
เมนูนี้แซ่บ
เอามา มันกินเงาะ
เมนูนี้แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ อู้ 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 อู้
<laughs> คำข่าวเจิญ
คำข่าวเจิญปานยังไง
ให้แม่นกจ้ำให้เร็ว แม่นกจ้ำให้ระเบิดเนี่ย
แซ่บไหม
แซ่บไหม
จ้ำเอง
ป่นกะปูเป็นไงเนี่ยน้ำ
แซ่บ
คำตาสวดร้อน ไข่เบ้อ
ว่าไผใหญ่กว่า
แม่นกสิเอาใส่ไข่เบ้อได้เลย เพิ่นได้กะปู
เป็นไง
คือลวดลายแท้ลูกไผเนาะ เว้าได้บ่รอบนี้
บ่ได้
ได้
แบบมาค่ำมามืดครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวแล้วแหละมื้อนี้แม่นกเอ้ย ลงมาอีกเทื่อ เห็นแต่เพิ่นคั่วหอยแม่นกเพิ่นได้อยู่ได้มื้อนี้ ตัวเดียว
ระเบิดคือได้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวผู้มันสิบ่มันเท่าตัวแม่เนาะ
นี่เด้ตัวแม่
เวลาป่นเนื้อนะ ส่วนมากเพิ่นจะป่นตัวแม่ครับ
พี่น้อง เพิ่นนะ ตัวแม่นะ เหลืองอึมตึมอยู่ ฮู้จักแล้วเบิ่ง เฮ็ดนี่นี่หน่อย จ้ำสองต่อเลย
เฮ็ดคือแม่นกบ่
ก็สิ
แซ่บแฮง
เขาใหญ่
มือแซ่บแฮง
บ่ดำก็แซ่บตัวแม่
อย่าเอาใหญ่แฮงหลาย
แฮงแต่บ่ติดคอ
อื่นบ่ทาปากมันสิติดคอ
มัน
ไป
แซ่บแฮง อ่องกะปูพี่น้อง
บ่ดำเจ้าเอาใหม่ดอก นี่ระเบิดโหลดคำใหญ่ๆ บ่ดำจะเอาคำน้อยๆ เน็กเข้าไปนะครับ มันจะเข้าอีก
ย่านเขาติดปาก
จ้ำเกลือ เน็กเข้าไป
ได้กะปูคนละโตเลยพี่น้อง
มิด
ติดจัด
มิดจัด
อันนี้ของไผนี่
เป็นป่นคือเก่าแม่นกนะ
บ่ดำอยู่แล้วทั้งป่น เอาทั้งกะปูบาดนี้
พอดำบ่
เบิ่งครับ มันปู
แม่นกมัก
เบิ่งแม่นกมันปูออกมานำ
อื้อหือ
นี่
อิ่มบ่
แช่ไว้ก่อน
หมากฮุ่งเหนียวก็มี
บ่อ้วนปานใด
เอาแช่ไว้ก่อน
นั่น
เบ้อ
ตบท้ายหมากงูเงี้ยว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นั่งดีบัดนี้
เห็นบ่
ทั้งนักบ่ได้ว่า
กินทางใหม่เหรอ แซ่บอยู่
ครับ แซ่บครับเหรอ แซ่บๆ มื้อนี้พ่อดำบ่ทันถามเลย ให้จักโลกระเบ้อ
แสนโลก
ระเบ้อให้แสนโลกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ลมปานใดครับ วางมื้อวานกับมื้อก่อนเนี่ย โอ้โห จนบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็เอาคลิปเก่ามาลงให้แล้ว เพราะว่ามันลม มาก็ย้านผ้าโตกปลิวพี่น้องเอ้ย ลมแฮงอีหลีได้กู้กุม เอา สำหรับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศยามมื้อแลง <laughs> ตะเว็นก็ตกดินปะ เอา บ่ทันอิ่มอยู่ทางนี้
หนีบดังนี่
เอ้า <laughs> อิ่มบ่
อิ่ม
จิหนีบดำบ่ดำดี นั่นดิ นี่พอดีน้องพุ่น
อิ่มครับเหรอวะ
เบิ่งครับปู มีตัวมันๆ แซ่บๆ แบบนี้ครับ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากคอมเมนต์นำเด้อพี่น้องเด้อ อันสั่งจองเมนูเข้ามาครับ อยากให้พ่อดำ แม่นก น้องกัน กินหยังให้เบิ่งครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยมื้อนี้
ว่าบ้านพี่น้องหนาวหรือยังค่ะ คอมเมนต์ไว้ในนี้เด้อค่ะ
แม่น บ้านพี่น้องจังหวัดนี้หนาวหรือยังครับ จังหวัดมุกดาหารเฮาก็เริ่มหนาวครับ สองมื้อสามมื้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ